ดาราดังรุ่นใหญ่รีบบินมาหาหมากคิมลั่นเหนื่อยแค่ไหนก็คุ้มที่ได้เห็นเข้าพิธีฉลองมงคลสมรสไปแล้วอย่างราบรื่นสำหรับคิมเบอร์ลี่และหมากปรินณนห้องเวิลด์บอลรูมโรงแรมเซนทาราแกรนด์แอทเซ็นทรัลเวิลด์มีคนบันเทิงทั้งรุ่นน้องเพื่อนและรุ่นใหญ่มาร่วมงานแสดงความยินดีอย่างคับคัง่ง ทั้งคู่นับว่าเป็นคนที่ทุกคนรักและเอนดูมากๆแม้กระทั่งครูเงาะรถสุคนที่รักเอนดูคิมหมากมากๆถึงขั้นที่ลงเครื่องปุ๊บรีบมาร่วมงานทั้งคู่ทันทีโดยครูเงาะโพสอินสตาแกรมส่วนตัวแอดครูเงร์เผยภาพร่วมเฟรมบ่าวสาวพร้อมข้อความระบุว่าลงเครื่องปุ๊บก็มางานหมากคิมเลย ดีใจกับทั้งสองคนมากๆเห็นมาตั้งแต่แรก You are so pure, so authentic, so inspiring เหนื่อยแค่ไหนก็คุ้มที่ได้มาเห็นความรักของเด็กสองคนนี้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเลอเปอร์เครื่องหมายสี่เหลี่ยมมาคิมทีเวดดิ้ง